ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวน้องเคนนี่ จะ ทำส้มตำนะครับ ส้มตำไทยนะครับ พอดีได้มะละกอมาจาก ร้านค้านะครับมะละกอสุกแล้วครับ เกือบไม่ทันโอ้ยเห็นยังเขียวๆอยู่เนาะก็สุกเร็วแท้บักฮุงก็ได้ ครับน้องเคนนี่จะตำแบบว่า เราจะใส่แตงกวาดองนะครับใส่ขิงพอดีมะเขือที่น้องเคนนี่ปลูกกินสดๆนะครับน้องเคนนี่ทานไม่เผ็ดนะครับก็จะใส่พริกนิดหน่อยมะเขือเทศ นะครับนี่คืออุปกรณ์สำหรับวันหยุดที่เราจะทำส้มตำกันนะครับไปดู ติดตามชมว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ น้ำลายไหลละครับน้ำลายไหลละครับโซขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่พริกลงไปตำก่อนนะคะพริกสด กระเทียม นี่จะใส่ ขิงนะครับ กระเทียม จากนั้นน้องเคนนี่จะใส่ มะละกอนะคะ จะใส่ มะเขือเทศลงไปนะครับ ครับจะใส่แตงกวาดองลงไปนะครับ แตงกวาดองลงไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ตามด้วยมะเขือนะครับ มะเขือสด จากนั้นน้องมะนาวน้องเคนนี่จะใส่มะนาวลงไปนะครับ ลงไปทั้งเปลือกจะได้หอม ครับน้ำปลานะครับ น้ำตาลทราย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการตำนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เราไปรับประทานกันครับ ครับมะม่วงสุกอ่อมเลยนะครับ เพื่อนๆแต่รสชาติใช้ได้นะครับเป็นตำ ครับส้มตำไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มะละกอ มะละกอสุกนะครับแต่ก็ใช้ได้ร่วมตำรวมมิตรนะครับ ฝากกดติดตาม Kenny Thai Cooking Travel Travel ด้วยนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ